เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวซินหัวรายงานว่านางเคธี โฮชุล ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา ได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินด้านภัยพิบัติเมื่อคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อยกระดับการรับมือการระบาดของโรคฝีดาษลิง ท่ามกลางจำนวนผู้ป่วยในรัฐที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลของรัฐนิวยอร์กระบุว่านิวยอร์กกำลังเผชิญอัตราการแพร่เชื้อไวรัสก่อโรคฝีดาษลิงสูงที่สุดในประเทศ โดยมีรายงานผู้ป่วยรวม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม ราย เมื่อนับถึงวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กได้กล่าวว่าผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงในสหรัฐมากกว่า หนึ่งในสี่ อยู่ในรัฐนิวยอร์ก และเราจำเป็นต้องใช้ทุกเครื่องมือที่มีในการรับมือ ทั้งนี้การประกาศดังกล่าวมีขึ้นหนึ่งวันหลังจากกรรมาธิการสาธารณสุขรัฐนิวยอร์กประกาศว่าโรคฝีดาษลิงเป็นภัยคุกคามสุขภาพประชาชนที่ใกล้เข้ามา ในขณะที่สถิติล่าสุดจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ได้เผยการตรวจพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงสะสมมากกว่า ห้าพันหนึ่งร้อย รายทั่วประเทศ เมื่อนับถึงวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยมีนิวยอร์กรายงานพบผู้ป่วยมากที่สุดตามมาด้วยแคลิฟอร์เนีย